อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะครับเรียกว่ามะพร้าวนกคุ่มนะครับพันเตี้ยนะครับมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะครับ อายุการปลูกประมาณ3 ปีนะครับอันนี้คือลูกมันทีนี้อันนี้ปลูก3 ปีก็จะออกลูกประมาณนี้นะครับนี่ลูกของเรา ทางด้านในก็มีอีกหลายต้นนะครับนี่ ครับ น้ำหวานมากสามารถเอื้อมมือ ถ้าคนสูงสามารถเอื้อมมือเด็ดได้นะครับนี่ก็โตแล้วนะครับอันนี้ประมาณ 6-7 ปีครับนี่ก็ น้ำหวานมากนะครับน้ำหวานมาก เนื้ออร่อยนิ่มนะครับ ก็ จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่านนั้นมา ลองชิมกันที่นี่นะครับเป็นเมนูลองชิม คือสอยในสวนสอยแล้วมานั่งรับประทานกันใต้ต้น แต่นี่คือมะพร้าวของเราครับก็มีหลายต้นนะครับมีหลายสิบต้น ตอนนี้คือระหว่างการ ปรับพื้นที่นะครับอันนี้ก็ อายุได้ ต้นนี้ก็อายุได้3 ปีครับนี่ครับ3 ปีแล้วอันนี้ก็ เขาเรียกว่าออกจันทร์นะครับอันนี้ออกจันทร์แต่ว่าเนื่องจากว่า มันอยู่ในพื้นที่ร่มก็เลยทำให้ ไม่ติดลูกนะครับก็ต้องรออาจจะมีต้องมีการ ปรับพื้นที่สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันออกลูกนะครับ <coughs> อันนี้เวลากินเราก็จะมานั่ง รับทานกันแบบนี้ครับ มีม้ามีอะไรปูให้ แต่ละท่านที่จะมารับทานที่นี่นะครับอันนี้คือ สวนมะพร้าวของเรานะครับ